ระบบสังหารเทพ
ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชะตาของพาลี่ แม้มันจะดูเหมือนไม่มีส่วนใดปกป้องเรือนร่างสตรี หากแต่อักขระวิเศษที่ถูกสร้างขึ้นกลับเป็นสิ่งที่ปกป้องผู้สวมใส่ได้เป็นอย่างดี อาวุธเทพทั่วไปไม่อาจจะก้ำกรายเนื้อหนังของสตรีผู้สวมใส่ได้เลยแม้แต่น้อย แม้ชุดนั้นจะเป็นผ้าแนบเนื้อก็ตาม เรียกได้ว่าเกราะเหล็กหนายังไม่สู้ผ้าบางที่ลงอักขระวิเศษของบุรุษบันเดาะอีเหริน หากแต่คำสาปแห่งชุดก็ไม่ได้มีเพียงความวับวับแวมแวมเท่านั้น เพราะชุดของบุรุษบันเดาะอีเหรินส่วนใหญ่มักมีอักขระคำสั่งพิเศษที่ทำให้ไม่สามารถมีชุดหรือผ้าคลุมใดๆปกปิดเรือนร่างสตรีได้ ไม่เช่นนั้นอักขระวิเศษจะไม่ทำงาน มันจึงบังคับให้สตรีเพศสวมชุดเหล่านี้โดยห้ามมิให้มีอาภรณ์ใดๆสวมปกปิดทับได้ เทพสตรีเพศหลายๆองค์ก็เลือกที่จะไม่สวมใส่มัน พวกนางอายเกินกว่าที่จะใส่มันได้ ถ้าจะสวมใส่ชุดของบุรุษบันเดาะอีเหริน พวกนางก็จะมาหาชุดเกราะที่บุรุษบันเดาะอีเหรินสร้างมาสวมใส่ทับอีกที เพราะมีแต่เกราะของบุรุษบันเดาะอีเหรินเท่านั้นที่เข้าชุดและอนุญาตให้สตรีสวมสิ่งปกปิดกายเพิ่มได้ แต่แม้ชุดพวกนี้จะเกินงาม แต่ความยอดเยี่ยมของบุรุษบันเดาะอีเหรินก็เป็นตำนานแห่งแดนเทพไปแล้ว มีหลายผู้คนต่างปรารถนาร่ำเรียนวิชาเพื่อสร้างชุดเทพที่ยอดเยี่ยม ดังเช่นของบุรุษบันเดาะอีเหริน หากแต่สิ่งหนึ่งที่ตกทอดมาด้วยก็คือ การออกแบบที่มีเนื้อผ้าปกปิดกายที่น้อยชิ้นยิ่ง บางชุดไม่ได้ต่างอะไรกับชุดว่ายน้ำในโลกเก่าของเฉียวเฟิงเลยแม้แต่น้อย แค่ข้อเสนอแรกของวิญญาณตัณหากลับหมิงต้าก็สร้างความปวดหัวแก่เฉียวเฟิงไม่น้อยแล้ว ข้ามีคำถาม พาลี่กล่าวด้วยเสียงสดใส ข้าจะหาชุดของบุรุษบันเดาะอีเหรินได้อย่างไร ในโลกของข้านั้นหาได้มีมันไม่ ไม่ต้องกังวลสตรีแม่นางน้อย ข้ามีชุดสตรีของบุรุษบันเดาะอีเหรินสะสมไว้มากมาย ให้เจ้าได้เลือกใส่ตามใจชอบ เมื่อก่อนข้าก็ใช้ลูกเต๋าสวรรค์ออกตามหาและสะสมพวกมันมาเก็บไว้อยู่บ่อยๆ เฉียวเฟิงมองไปที่ดวงตาและใบหน้าของดวงวิญญาณหมิงตา ตัวเฉียวเฟิงสัมผัสได้ทันทีว่ามันไม่อาจจะเก็บซ่อนสีหน้าสีตาอันน่าปวดหัวของมันได้แม้แต่น้อย มันช่างเป็นดวงวิญญาณบ้าตัณหาโดยแท้ ถึงขนาดใช้สมบัติวิเศษเช่นนี้ออกตามหาชุดสตรี แค่คิดเฉียวเฟิงก็เหนื่อยใจยิ่งต่อมันแล้ว ตอนนี้เรามาฟังข้อตกลงข้อที่สองกันต่อดีกว่า ข้อที่สองเจ้าต้องพาข้าพบเจอสาวงามอยู่เสมอ หากแต่ข้อที่สองนี้อยู่ที่ความพอใจของข้า ถ้าข้าไม่พอใจก็จะไม่ช่วยเหลือเจ้า นี่เป็นระบบเก็บคะแนนความพอใจ หมิงต้ากล่าวพร้อมเชิดหน้าขึ้นอย่างผู้ได้เปรียบ ราวกับว่ามันรู้ว่าอย่างไรแม่สตรีแม่นางน้อยต้องตามใจมันเพื่อให้ได้รับพลังที่ยิ่งใหญ่ คำขอของเจ้าไม่ได้เอาเปรียบข้ามากไปหรือ ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าพอใจหรือไม่พอใจ และข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นสาวงามสำหรับเจ้า คนใดยังไม่เป็นสาวงามสำหรับเจ้า พานลี่กล่าวพร้อมด้วยทีท่าเดือดดาลเล็กๆ หากแต่ดวงวิญญาณหมิงต้าหาได้แยแส มันกล่าวข้อที่สามทันที ข้อสุดท้าย เจ้าต้องพาข้าไปอาบน้ำกับเจ้าด้วย ท่านพี่ข้าไม่อยากได้มันแล้ว <laughs> พานลี่ร้องไห้วิ่งเข้าไปหาเฉียวเฟิง นางกอดร่างเฉียวเฟิงแน่น นางไม่ต้องการสมบัติวิเศษที่น่ารังเกียจและสร้างความลำบากใจต่อนางเช่นนี้ หากแต่ดวงวิญญาณร้ายหมิงต้า มันกลับหัวเราะชอบใจเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว สตรีแม่นางน้อย หากเจ้าทำไม่ได้ ข้าก็จะไม่ช่วยเหลือเจ้าเวลาเจ้าใช้ลูกเต๋าสวรรค์ คิดดูหากไม่มีข้าวิบัติเทพมากมายจะเกิดขึ้นกับเจ้าอย่างไรบ้าง ข้าก็ไม่อาจจะรู้ได้นะ เอาน่ะ เอาน่ะ แม่นางน้อย เสียเปรียบแค่นิดหน่อยจะเป็นไรไป ท่านพี่ข้าไม่อยากได้ดวงวิญญาณลามกนี้อยู่ติดกับตัวข้า ท่านพี่ช่วยข้าด้วย เฉียวเฟิงตอนนี้ได้แต่กอดพาลี่แน่น หากแต่มันก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี นี่มันสมบัติจัดอันดับเลยนะ มันใช่ของธรรมดาที่ไหน เวลาล่วงไปเกือบชั่วยาม ในที่สุดเฉียวเฟิงก็ปลอบใจนางได้สำเร็จ สุดท้ายนางก็ยอมทำตามที่เฉียวเฟิงต้องการ เฉียวเฟิงบอกว่าให้ใช้มันเท่าที่จำเป็น ส่วนเรื่องคำขอของหมิงต้าก็ให้พานลี่ทำเฉพาะตอนที่จะใช้งานมันเท่านั้นก็พอ นอกจากนั้นเฉียวเฟิงก็พูดข่มขู่ดวงวิญญาณนั้นไม่น้อย จนในที่สุดมันก็ยอมลดข้อตกลงเหลือเพียงแค่ทำตามที่มันต้องการเมื่อจะใช้งานมัน หรือใช้งานมันไปแล้วในภายหลังก็ต้องตอบแทนมันคืนตามคำสัญญาก็เท่านั้น ส่วนการเจรจาข้อที่สามถูกยกเว้นไป พานลี่ไม่ว่าอย่างไร มันก็จะไม่เอาดวงวิญญาณนี้ไปอาบน้ำร่วมกับนาง เรียกว่าการเจรจานี้กว่าจะสำเร็จก็เหน็ดเหนื่อยไม่น้อย เพราะพาลี่มีทีท่าไม่ต้องการมันจริงๆ และเมื่อทุกอย่างจบลงด้วยดี พาลี่จึงเดินขึ้นไปหยิบลูกเต๋าสวรรค์ หากแต่ในตอนนั้นเอง ทันทีที่นางหยิบลูกเต๋าสวรรค์ขึ้น แสงสีต่างๆก็ปรากฏกลายเป็นแสงจ้าเปล่งประกายไปทั่วห้อง หากแต่ในมุมหนึ่งนั้น ร่างของดวงวิญญาณแห่งสมบัติ ก็มีอาการสั่นเทาอย่างประหลาด ปากของมันสั่นอย่างเห็นได้ชัด น้ำตาของมันค่อยๆซึมไหลออกมาเล็กน้อย หากแต่ตัวมันได้แต่เก็บกั้นเอาไว้ในทันที นั่นเป็นเพราะ คนที่มันคิดว่าจะต้องรอพบเจออีกหนึ่งร้อยปีอยู่ตรงหน้ามันแล้ว ในวินาทีที่พาลี่สัมผัสกับลูกเต๋าสวรรค์ หมิงต้าผู้เป็นดวงวิญญาณสถิตในสมบัติจัดอันดับ ก็มีสายใยวิญญาณเชื่อมต่อกับของพาลี่ และพอเป็นแบบนี้ หมิงต้าจึงรับรู้ได้ในทันทีว่า พาลี่นั้นคือบุตรธิดาของตัวมันเอง นางได้กลับชาติมาเกิดแล้ว หากแต่เมื่อมันเพ่งมองไปที่ดวงวิญญาณของนาง มันก็พบว่ามีสิ่งแปลกประหลาดยิ่ง ดวงวิญญาณของพาลี่มีแค่เพียงเสี้ยวเดียวเล็กๆ ก่อเป็นรูปร่างขึ้นมา แล้วที่เหลือไปไหนเล่า ยายลูกสาวข้า บุตรธิดาแห่งข้า นางจึงมีเพียงดวงวิญญาณเพียงเสี้ยวเดียว หากแต่ผู้อื่นย่อมไม่รู้ว่าเรื่องนี้สำคัญเช่นไร หากแต่มันเป็นถึงราชาเทพมาก่อน จะไม่รู้ได้อย่างไรว่า ผู้มีวิญญาณเพียงเศษเสี้ยวจะมีชะตาที่อาภัพเช่นไร อายุขัยลดทอน โชคชะตาก็ขาดหายไม่สมบูรณ์ จนกว่าดวงวิญญาณของตนจะกลับมาสมบูรณ์ ใครกัน ใครกันที่ทำกับบุตรธิดาของข้าเช่นนี้ น้ำตาของมันไหลอย่างห้ามไม่ได้ มันโกรธแค้นผู้ที่กระทำบุตรธิดาของมัน ลูกสาวที่มันต้องการพบเจอกว่า แปดหมื่น ปี วันเวลาที่มันเฝ้ารอ หากแต่เมื่อมันเห็นลูกสาวของตัวเอง มันกลับพบว่านางมีดวงวิญญาณเพียงเศษเสี้ยว เป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ มันรู้ดีว่าแม้ตอนนี้นางจะสดใส หากแต่เวลายิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่ อาการที่ขาดหายของดวงวิญญาณเช่นนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการดูแลโดยโอสถวิเศษขั้นสูงและธาตุวิญญาณจำนวนมาก เพื่อประคองเศษเสี้ยวดวงวิญญาณให้สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ดังปกติ ไม่เช่นนั้น อายุขัยของนางก็พร้อมจะดับสิ้นลงได้ตลอดเวลา นอกจากนั้นเมื่อนางดับสูญดวงวิญญาณของนางก็จะต้องล่องลอยไปในห้วงมหาจักรวาล นานแสนนานตามหาดวงวิญญาณเศษส่วนต่างๆของตน หากแต่ถ้าแท้จริงดวงวิญญาณนางถูกกักขังไว้เล่า แล้วดวงวิญญาณก็ไม่อาจจะบรรจบกันได้ บุตรธิดาแห่งมันที่เป็นเสี้ยววิญญาณ นางก็จะถือกำเนิดใหม่ นางก็จะมีชีวิตที่น่าเศร้าอีกเช่นเดิม ตกตายแต่เยาว์วัยไม่อาจจะเติบใหญ่ได้ เป็นแบบนี้ซ้ำๆ หมิงต้าเมื่อมองไปที่พาลี่ มันรู้สึกได้ในทันทีว่าพาลี่ในอายุ สิบห้า ปีนั้น มีร่างกายเล็กกว่าสตรีทั่วไป นอกจากนั้นมันก็สำรวจไปถึงแก่นแห่งพลังของพาลี่ มันพบว่าพาลี่มีเส้นชีพจรที่ปกติ หากแต่เพราะดวงวิญญาณอันไม่สมบูรณ์ ทำให้นางไม่สามารถใช้ลมปราณและพลังวิญญาณได้ดีเท่าที่ควร มันมีช่วงขาดหายอยู่ตลอด ทั้งหมดก็เป็นเพราะดวงวิญญาณของนางนั้นมีเพียงเสี้ยวเดียว นี่มันอะไรกัน ทำไมเป็นเช่นนี้ นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ